สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำรถเข้าใหม่สวยๆอีกสักคันนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเป็น Toyota Corolla AE101 นะครับ ปี 1995 นะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นช็อตเด็ดหมู่บ้านนะครับ เครื่องเบนซินนะครับ น้ำมันล้วน 4afe 1600 cc นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถสภาพแบบสวยงามนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ดูสีสันภายนอกก่อนเลยนะครับ สีแดงนะครับ รอบคันนะครับฉ่ำๆแดงฉ่ำสวยมากเลยนะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับทำสีมาให้ใหม่ สีเรียกว่า 100% เลยนะครับ ใครชอบรถสีเต็มสวยๆอย่างนี้นะครับ ขับพร้อมใช้นะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ขับง่ายนะครับ วิ่งทางไกลไม่เมื่อยนะครับ เกียร์เปลี่ยนได้ครบทุกเกียร์นะครับ ไม่ดีเลย์นะครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับ แต่อันนี้เพิ่มความฉ่ำด้วยสี 2K เต็มระบบนะครับ ไฟหน้านะครับ โคมดำนะครับ สวยๆนะครับ ไฟท้ายไฟหลังติดครบทุกดวงนะครับ ภาษีปี 64 นะครับ ช่วงล่างก็ดีนะครับ เลี้ยวสุดขวาสุดไม่ดังนะครับ วิ่งลูกระนาดก็ไม่ดังนะครับ ภายในนะครับ เรียกได้ว่าสวยๆเลยนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ไม่มีขาดนะครับ เบาะคู่หน้าและคู่หลัง พร้อมใช้งานสวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปซ่อม ไม่ต้องไปเย็บอะไรเพิ่มเติมนะครับ พวงมาลัยเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครชอบรถเดิมโรงงานแบบนี้ ภายในมีเพลงฟังแอร์มีใช้งานนะครับ คอนโซลหน้าก็สวยๆเงาๆแบบนี้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักด้วยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ตรงประตูหน้าก็ไม่มีนะครับ ประตูข้างก็ไม่มีนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ ด้านนอกนะครับ ท่อไอเสียตัวนี้เป็น js นะครับ Max14 ยางยังดีอยู่เลยนะครับ ดอกยังเต็มๆนะครับ ดูบั้นท้ายนิดนึงครับ ทับทิมยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดชอบนะครับ ถูกใจคันนี้นะครับ มาดูรถกันได้นะครับ รถอยู่ที่พระราม2นะครับ หมู่บ้านชวนชื่นนะครับ เอกสารโอนนะครับ มีให้ครบนะครับ เล่มสมบูรณ์มากเลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ ใบมอบอำนาจชุดโอนลอยมีให้พร้อมนะครับ ท่านใดถูกใจนะครับ หารถโตโยต้าสามห่วงนะครับ ทนหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ ผมขอแนะนำคันนี้ไว้ให้พิจารณาเลยนะครับ ท่านใดพลาดคันอื่นๆในช่องของเราไปนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับ ไม่น้อยหน้าใครไปแน่เลยนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ พร้อมใช้งานจริงๆเลยนะครับ ดูภายนอกอีกรอบนะครับ ภายในนะครับเรียกได้ว่าสวยๆเลยนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับเบาะกำมะหยี่นะครับไม่มีขาดนะครับเบาะคู่หน้าและคู่หลัง พร้อมใช้งานสวยๆเลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปเย็บอะไรเพิ่มเติมนะครับ สนใจนะครับโทรมาที่ 081-822-5233 หรือ 083-878-0253 ห้องเครื่องนะครับก็ยังแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับเครื่อง 4afe 1600cc นะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเครื่องพร้อมใช้งานนะครับวิ่งทางไกลดีนะครับเก็บช่วงล่างเก็บเครื่องอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดมองหาอยู่เก็บไว้พิจารณาเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถที่ราคาดีคุ้มค่าคุ้มราคาสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับ รถดีต้องบอกต่อครับสวัสดีครับ